สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Vesperis ในตอนเย็นก็โอเคก็รู้สึกว่าเหมือนเย็นนี้เราจะได้เล่นเป็นคนคนหนึ่งนะที่ต้องสืบสวนการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของคุณยาย ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าอ่ะเป็นยังไง Start Demo โอ้เปิดมาโอ้กระตุก เอาต้าเลย หายพอยไหม <laughs> หายพอยไหม ทำไมถึงใช้มือคุยกัน กด ดี ซี ออกกันไม่ได้ ก็ โอ้โหเดินอย่างช้าเดินช้าแบบนี้หมายความว่าไง ไม่มีไอเทมในช่องเก็บของ โอ้ต้องลากเมาส์ต้องลากเมาส์ไปไปไปเก็บ ไม่ต้องสรรหาทำเกมกันแบบนี้ก็ได้นะลำบาก ไม่มีจดหมาย คืออะไร ทุกคืนที่ฉันตื่นขึ้นฉันเห็นเธอยืนอยู่ตรงปลายเท้า เสมอจ้องมองมาที่ฉันมีอยู่คืนหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันก็สาบานว่า เธอกำลัง อะไร เธอกำลังจะเริ่มบางอย่างแล้วมันดูน่ากลัวจัง วัดกำลังจะเริ่มคือไรไม่ใช่ เฮ้ยอะไรเนี่ยติด ติดบั๊กอะไร อ่าไม่มีเก็บ เฮ้ยอ่ามี แล้วอ่านผิดปะวะ เธอแตกต่างมากฉันแน่ใจนะว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเธอบางที เธอก็ไม่พูดและเริ่มทำตัวแปลกๆเวทคืออะไรดอก ตัวล็อก อันนี้คืออะไร เฮ้ยมีอะไรด้วย <laughs> มีอะไร texture มันบั๊กเหรอ การ์จอเริ่มไปแล้วมั้ง เป็นรูป ที่เหมือนจะถ่ายด้วยฮอลเวย์โอเคน่าจะเป็นที่เกม ไอเวน อ่ะเอาไงมีกล้องถ่ายรูปอ่ะ โอ้โหกล้องโคตรเก่าอ่ะ แล้วทำไมตัวเรามันลื่นอย่างอ่ะใส่สเก็ตนี่ เว้ย อะไรเหรอโอ้ ทางเปิด โดนเบอร์หน้า หรือว่าต้องเรียกว่าโดนขีดหน้า เหมือนโดนลบลบหน้าไปสองคนเลย แต่เฮ้ย เออเอ้า กระตุกเลย โหลดผีแล้วอ่ะ เหรอ <laughs> เราโหลดผีเหรอ อ่าจดหมาย จากโทมัส อะไร ทุก แอนเซอร์อะไรวะ ทุกวันเหมือนเธอเริ่มมีอาการแปลกๆแล้วอะไรอ่ะไม่เข้าใจ ครับดิไม่รู้อ่ะ แล้วทำไมมันใส่ๆเฮดบ๊อบอ่ะ ว่าไงจ๊ะ ฉันต้องรู้สึกยังไง อ่ะถ่ายรูปแปลว่าให้ถ่ายได้น่าจะมีอีก โอ้ยกระพริบแบบนี้ ไฟฉายก็ไม่มี อ่ะ โอเค เฮ้ยมีมี มีกุญแจน่าจะมาไข หรือเปล่าวะ ไม่รู้ไม่รู้ เปิดยัง โอเคยังไม่เปิด เยี่ยม อ้าว ล็อกกันหมดเหรอ ใครนี่ <laughs> ใครนี่ คุณยายอ่ะนะคุณยายโอ้โหแบบนี้ หวังว่า <laughs> YouTube มันจะไม่เล่นนะ ไม่ได้ละ ประตูโอ้ อย่าดันแบบนี้ได้ไหม อืม ไป ยิ่งสัดส่วนคนสมจริงเท่าไหร่ เอ ไอ YouTube มันยิ่ง <laughs> วิปลาสนะ โอเคเอามาจะได้ออกจากที่นี่ โอ้ยอย่ากระตุกมากเลย ไม่ยาก นั่นใครนะคุณยายเหรอไปไหน กรรมกร เออแล้วภาพมันจะบักอะไรขนาดนั้น เปิดไง โอ้ต้องดันต้องดันเปาขึ้นอืม แล้วไปกัน อุ้ย ใครเนี่ยนี่มันไม่น่าเหมือนคุณยายนะ What วิสปิน อ้าว จบแล้ว โอเคก็ รู้สึกว่าเหมือนจะอันนี้ป่ะเหมือนแบบ อืม เรื่องราวเหนือธรรมชาติใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้าน แล้วผู้หญิง ที่โผล่มาตอนแรกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นไอตัวนี้อยู่แล้วเออก็ไม่รู้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้สำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย